เป็นจังใดล่ะเค้กงูจงอางก็มานะครับ พามาดูเค้กก้อนที่วาดยากที่สุดในเดือนนี้กัน อันนี้ของเราทำเป็นเค้กนมสดนะครับ ตอนแรกเห็นแบบก็ตกใจลูกค้า
ทำไมถึงสั่งอะไรแบบนี้มา
เห็นแบบแล้วก็ได้แต่ร้องไห้ในใจแล้วก็ตอบกลับไปว่าได้ครับจะพยายามกั้นหายใจฮึบๆนะครับ แล้วก็วาดแบบลงไปก่อน อันนี้เราใช้ไม้ปลายแหลมนะเขี่ยลงไปที่หน้าครีมเลย ตอนกำหนดขอบเนี่ย วางสัดส่วนดีๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราวางสัดส่วนผิด ภาพออกมามันก็จะเบี้ยวนะครับ ใครกำลังหัดทำเค้กอยู่นะครับ เอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะ เอาปลายไม้เนี่ยเขี่ยวาดลงไปก่อน เพราะว่าถ้าเราใส่ครีมลงไปเลย อย่างมันน่ามั่นใจนะ มันก็จะต้องรื้อออก เพราะว่าพื้นที่เค้กเรามันค่อนข้างเล็กกว่าแบบจริงเนาะ มันก็ไม่ได้วาดแล้วลบง่ายเหมือนกระดาษ ก็ต้องพยายามกำหนดดีๆ อย่างตัวนี้ลูกค้าสั่งมาเป็นเค้ก1 ปอนด์ ในคลิปเหมือนมันจะใหญ่นะ แต่ความจริงคือเทียบกับขนาดมือมันเล็กมาก โดยส่วนมากนะครับ เทคนิคของผมก็คือจะใช้วิธีการกำหนดพื้นที่ที่มันใหญ่ๆก่อนตัวนี้
อย่างตัว
background ของมันก็คือสีแดงดำเนาะ แล้วก็วาดแดงดำลงไปก่อน ให้สัดส่วนมันโอเค เสร็จแล้วค่อยมาเติมรายละเอียดทีหลัง อันนี้เราใช้แผ่นพลาสติกบางนะครับในการปาดครีมให้เรียบนะ ถ้าใครไม่ได้ใช้แผ่นพลาสติกบางตัวนี้หาไม่ได้เนี่ย อาจจะใช้เป็นปกหนังสือก็ได้ ปกที่ใช้ทำรายงานนะครับ ที่มันเป็นใสๆ ตัวนั้นก็เป็นแผ่นพลาสติกเหมือนกันตัวนี้ปาดครีมนะครับให้มันเรียบ
ที่ต้องใช้
เพราะว่าโดยปกติแล้วเวลาเราบีบครีมลงไปเนี่ยครีม butter นะครับที่มันออกมาจากหัวบีบเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเป็นเส้นๆตามหัวบีบนะ มันก็จะไม่เรียบเนียน เราก็เลยต้องปาดครีมช่วยสักหน่อยจากเพื่อนๆนะครับต้องการเทคนิคที่มันเป็นเส้นๆเนี่ย
นอกจาก
เช่นวาดหน้าคนแล้วมีเส้นผมหรืออะไรเราก็สามารถใช้ความที่มันไม่เรียบเนียนของหัวบีบได้เลย นี้แป๊บเดียวครึ่งทางแล้วครับ มาถึงตัวงูแล้วหลังจาก background เสร็จอันนี้เราก็ลงพื้นก่อน ตัวงูเนี่ยด้วยความที่พื้นเขามันเป็นสีขาวแล้วก็ลายเส้นสีดำนะ เราก็เลยจะลงพื้นขาวไปก่อน แล้วก็มาใส่เส้นสีดำทีหลังนะครับ แป๊บเดียวจริงไหม ตัดคลิปมาจะ 2 นาทีนี้ก็คือความจริงอ่ะไปเป็นชั่วโมงแล้วนะครับ เพราะว่า speed อันเนี้ยคูณ 5 นะ จากคลิปเป็นชั่วโมงอะครับตัดให้เหลือ 4 นาทีไปบ่นไปนะครับบ่นในใจนะ
ทำ
ไม่ได้บ่นลูกค้า ลูกค้าสั่งมาเลย เป็นการฝึกความสามารถของเราจ้าไปกลัวงานยากนะครับ
เราอย่า
รับไปเถอะจริง ๆ ต้องขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้โอกาสแล้วก็มั่นใจในตัวเรานะ เราก็ต้องพยายามเต็มที่อย่างสุดความสามารถนะครับนี้เราก็ต้องบอกลูกค้าก่อนนะครับว่าด้วยความที่มันเป็นงาน
ครับ
handmade เนี่ย โดยส่วนมากแล้วลูกค้าก็จะรับได้ประมาณหนึ่งว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงตามแบบมากทั้งด้วยรายละเอียดต่างๆ แล้วก็ด้วยพื้นที่ที่วาดเนี่ยครับมันค่อนข้างที่จะเล็กอยู่ในส่วนของเก็บขอบงานแล้วนะครับเหลือใกล้จะเก็บรายละเอียดและใกล้เสร็จแล้วลืมบอกเพื่อนๆเลยว่า
ตรงนี้ เออ
ตัวครีมนะครับเค้กนมสดเป็นครีมนมสดวานิลานะ สีที่ใช้วาดเนี่ยที่เห็นอยู่อันนี้จะเป็นบัตเตอร์ครีมนะครับเพราะว่าบัตเตอร์ครีมถ้าเราไปตีใส่สีเสร็จแล้วเรามาวาดเนี่ยครับมันจะไม่แยกชั้นนะตัวสีจะไม่ละลายใส่เค้ก
เย้
เสร็จแล้วขอบคุณทุกคนนะครับที่มาลุ้นทำเค้กไปกับเรานะ ถ้าอยากดูทำเค้กแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบกล่องแล้วก็ไปเอาไปส่งลูกค้า อันนี้เราแถมอะไรบ้าง แถมเทียนนะครับ แล้วก็มี thank card ไปด้วย บ๊ายบาย